สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะชวนพี่น้องมองบ้านเมืองชวนคิดชวนคุยเรื่องใกล้ๆตัวค่ะช่วงนี้เป็นเรื่องอื่นไม่ได้เลยนะคะโควิด สิบเก้า เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนทุกๆความรู้สึกส่งตรงมาถึงโรคนี้เลยทีเดียวนะคะหรือบางคนบางครั้งอาจจะใกล้ตัวชนิดที่ว่าคนในบ้านก็ปิดติดไปแล้วด้วยซ้ำนะคะเราจะมาพูดมาคุยเรื่องนี้เพื่อจะติดตามสถานการณ์แนวโน้มเป็นอย่างไรเตรียมความพร้อมให้พร้อมกันที่สุดนะคะเมื่อวันหนึ่งถ้าเราเป็นเราจะรับมืออย่างไรเมื่อวันหนึ่งถ้าคนในบ้านเป็นเราจะรับมืออย่างไรค่ะวันนี้พูดคุยนะคะกับทางด้านนายแพทย์รัฐภูมิชามพูนท รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห จะบอกว่าเรื่องใกล้ตัวตอนนี้เป็นเรื่องอื่นไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
ทุกความรู้สึกส่งตรงมาถึงประโยคนี้คือไปที่ไหนคนกลัวหมดเลยนะคะ
ครับผม
โควิด สิบเก้า
ครับ
โรคที่เป็นมหันตภัยร้ายถ้าบอกว่ามหันตภัยร้ายนี่คงไม่ต้องบอกว่าเป็นความทุกข์ของคนทั้งโลก
ครับ
โลกใบนี้เลย
ครับผม
นะคะแล้วตอนนี้ประเทศไทยของเราก็ทุกจังหวัดนะคะที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แนวโน้มค่ะคุณหมอคะตอนนี้ที่เราถ่ายกันเป็นวันศุกร์นะคะศุกร์ที่สิบหกเมษายน
ครับผม
เอ่อแนวโน้มสักหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า เราต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตอนนี้คนกำลังเคลื่อนย้ายเดินทางกลับ
ค่ะ
เพราะว่าในช่วงก่อนเราก็ อ่า บอกขอ ขอความร่วมมือให้ลดการเคลื่อนย้ายนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็ยังมีการเดินทางกันอยู่เนาะเพราะมันเป็นธรรมชาติในช่วงสงกรานต์วันครอบครัวเนาะ
ค่ะ อืม
เราก็เข้าใจ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าหลังจากที่เขาไปแล้วเนี่ยเขาปฏิบัติตามมาตรการหรือเปล่า ถ้าการคาดเดาของผมจากสื่อที่ดูเนาะ ก็คือวันสองวันเนี้ยเขาจะต้องกลับมา แต่อาการเขาจะยังไม่ออก เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยในช่วง
อืม
อ่า ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี้ย อ่า ด้วยอัตราการตรวจเจอเนี่ยน่าจะใกล้ๆเดิม น่าจะใกล้ๆเดิม แต่หลังจากนี้หนึ่งอาทิตย์ หลังจากวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับเนาะพูดง่ายๆตอนเนี้ยถ้าเขาไปรับเชื้อมา
ค่ะ
เชื้อจะอยู่ในตัวเขาละ แต่จะต้องใช้เวลาอีก ห้าถึงเจ็ด วัน เราจะเริ่มเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ย พูดง่ายๆคือวันศุกร์นะครับนะนี่บอก วันศุกร์หน้าเนี่ยหรืออีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยตัวเลขน่าจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจากการที่เรามีการเดินทางถ้าเราดูจากระลอกที่หนึ่งนะครับเราดูจากระลอกที่หนึ่งระลอกที่หนึ่งเนี่ย พอหลังจากสงกรานต์ที่มีการเดินทางกันนะครับเนาะก็ยอดก็จะขึ้น
อื
อยู่ช่วงหนึ่งแต่เพียงแต่ว่ายอดขึ้นนั้นน่ะเป็นขึ้นจากการที่ไปติดมาแล้ว
ม ค่ะ
แต่เขาไม่ไปติดคนอื่นเพราะว่าหลังเขากลับมาแล้วเขาล็อกดาวน์เขาอยู่กับบ้านเพราะฉะนั้นไม่เกิดวงที่สองวงที่สามตามมา
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีรอบนี้นะครับถ้าสมมุติว่า เรา กลับมาแล้วแล้วเรากักตัวได้ดี ตัวเลขอีกหนึ่งอาทิตย์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
แต่แต่ มันจะเพิ่มขึ้นแล้วสักพักหนึ่งเราควบคุมได้ก็จะหยุดไปค่อยๆซาลงแต่ถ้า
อ๋อค่ะ
กลับมาแล้วแล้วคิดว่าเสี่ยงสูงแต่ก็ยังไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่สูงขึ้นหลังจากนี้อีกหนึ่งสัปดาห์แล้วตัวเลขจะสูงขึ้นมันก็จะสูงเป็นวงที่สองวงที่สามต่อไปครับผม
โอ้โฮนั่นหมายถึงถ้าวงที่ สอง ที่ สาม คือการแพร่กระจายของโรค
ครับถูกครับ
มันจะรวดเร็ว
ครับ
ตัวเลขของผู้ป่วยก็จะรวดเร็วสูงตามมาด้วยถ้าในกรณีที่เราไม่กักตัว
ถูกต้องครับ ครับถูกต้องครับ
เพราะว่าสัปดาห์ต่อจากนี้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมต้องยอมรับเลยว่าเป็นการเดินทางกลับ
ถูกต้องครับ
จากภูมิลำเนาหลังจากที่หยุดกันหลาย
ถูกต้องครับ
ๆ วัน
ถูกครับ
บางกลุ่มไปเที่ยวแน่นอนบางกลุ่มกลับบ้านค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับ
บางกลุ่มมีการเดินทาง
ครับ
นะคะเราเชื่อว่าคนกลุ่มนั้นมีการเดินทางอยู่
ครับผม ครับ
และหลังจากการเดินทางตรงนี้แหละ คุณหมอคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าอยากจะบอกให้พวกเขาปฏิบัติตัวอย่างไร
หลังจากกลับมาจากการเดินทางกับครอบครัวนะครับถ้าในกรณีที่ท่านเสี่ยงต่ำ หมายความว่าท่านคิดว่าท่านอยู่กับครอบครัวตลอดท่านไม่ได้ไปใกล้ชิดคนอื่นเลยแล้วคนในครอบครัวของท่านก็ไม่ได้มีประวัติเสี่ยงอะไรโอเคครับท่านกลับมาท่านก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติได้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าในกรณีที่ท่านคิดว่าท่านไปสัมผัสผู้เสี่ยงสูงหรือว่าท่านไปในสถานที่ที่มีความแออัดตอนนี้สถานที่เสี่ยงสูงเนี่ยผมไม่อยากจะใช้ว่าคำคำนี้มันอาจจะ ไม่มีแล้วว่าเป็นมาร์กเป็นจุดไหนคือเราไม่รู้ว่าเป็นจุดไหนละเพราะว่ามันกระจายไปทั่วเพียงแต่ว่าสถานที่ที่มีความแออัด
ค่ะ
แล้วท่านไปในสถานที่ต้องบอกว่าต้องใช้คำว่าเป็น แหล่งแออัดที่การระบายอากาศไม่ดี
ค่ะ คือไปสถานที่ชุมชนคนเยอะๆคนแออัดจำนวนมากนะคะ
ถูกครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีการ การป้องกันโควิดก็มีแต่
อ่า
อาจจะ
ไม่ดี
ไม่ดีพอนะคะ
อ่า แล้วก็มีการถอดหน้ากากเป็นบางครั้งอ่าเช่นร้านอาหารที่มีความแออัดแล้วเราต้องถอดหน้ากากเพราะว่าเราต้องทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
และนั่งอยู่ตรงนั้นนานๆก็จะมีโอกาสเสี่ยงนะครับเนาะเราจะเห็นว่าโควิดในระลอกหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะอยู่ในที่เป็นสถานที่แบบนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าระลอกหนึ่งก็จากสนามมวยเนาะ
ค่ะ
ระลอกที่สองที่เราจำกันได้เนาะบ่อนใช่ไหมครับระลอกที่สามอันนี้ก็ผับบาร์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันมันเป็นรูปแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
หลังจากติดในสถานที่เหล่านี้แล้วคนที่ติดมาเนี่ย ตอนนี้ก็จะกระจายต่อไปหลังจากที่เราสังเกตเห็นเนี่ยในวงตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ผับบาร์ละเป็นวงนักศึกษาเป็นวงคนใกล้ชิดคนในครอบครัวละเป็นวงที่แบบมีการเดินทางกันบ่อย
ค่ะ อ๋อ เป็นวงที่ สอง ที่ สาม
ถูกต้องครับอ่า
นะคะ ที่ สองที่ สาม
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณสัมผัสคนกลุ่มนี้ โดยเฉพาะคนที่บางทีนักศึกษาบางคนก็ไม่ได้ไปเที่ยวผับบาร์เนาะแต่เขาใกล้ชิดกับเพื่อนที่ไปเที่ยวผับบาร์มาเขาก็จะติดละ
ค่ะ อืม
พอเขาติดปุ๊บเขาไปสัมผัสกับคนในครอบครัวอีกเพราะว่าวัยเนี้ยที่เป็นวัยนักศึกษาเนี่ย เขาเดินทางได้ง่ายแล้วก็เขามีแรงเยอะ
ค่ะ อืม
พลังเขาเยอะแต่พลังตรงนี้มันก็อาจจะทำให้มีการกระจายเชื้อได้เพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันว่าถ้าท่านคิดว่าพฤติกรรมท่านมีความเสี่ยงหรือว่าอะไรพยายามห่างจากคนอื่นไว้สิบสี่วันแล้วก็พยายามอยู่ในส่วนที่ควบคุมอาการได้นะครับเนาะ
ค่ะ อ้อ ค่ะ
จะช่วยลดการแพร่กระจายเพราะว่าจากบทเรียนที่เราพบในระลอกที่สามเนี่ยบางที แม่ติดลูกลูกติดแม่แต่ส่วนใหญ่จะลูกติดแม่ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาเนาะ
อื ม
ลูกๆพอเห็นแม่ติดหรือว่าพ่อแม่ติดหรือคนในครอบครัวติดก็คงเสียใจก็คงไม่อยากให้มันเกิดเนาะเพราะอย่างที่ผมบอกว่าบางทีเราคิดว่ามันไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วตัวเราอาจจะไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่คนที่เรารักที่เขาอายุเยอะเขาอาจจะมีอะไร ถ้าพูดกันตรงๆก็คืออย่างที่บอกนะมีโอกาสที่จะเป็นปอดติดเชื้อเนี่ยประมาณร้อยละสิบนะครับเนาะแต่มีโอกาสที่จะรุนแรงเนี่ยประมาณร้อยละหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นหนึ่งในร้อยก็ได้นะใครจะรู้นะครับเนาะอืม
เออ มันไม่ มัน มันเรียกว่าคือความเสี่ยงนั่นเอง ทุกคนอยู่บนความเสี่ยง
ครับผม ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะเสี่ยงมากไปอีก เสี่ยงสูงไปอีก ถ้าคุณไม่ระมัดระวังตน
ถูกต้องครับ
นะคะ แต่คำถามมาอยู่ตรงนี้ค่ะว่า พอเราคิดจะกักตัว เราไม่สามารถที่จะ อ้อ กักตัวเองเลยได้เลย เพราะว่า หนึ่ง อาจจะติดเรื่องของที่ทำงานบ้าง อันนี้หลาย ๆ ที่ทำงานก็ไม่ได้เอื้อเฟื้อต่อการกักตัว
ครับ
โดยส่วนใหญ่นะคะ เราย้ำว่าโดยส่วนใหญ่จะต้องมีอาการแล้วก่อน ต้องมีการ เหมือนต้องมีแสดงผลก่อน ผลการตรวจแล้วว่าคุณติดโควิด ถึงจะได้กักตัว
ครับ
อันนี้คุณหมอมีความคิดเห็นยังไงคะ
คือผมว่าในระลอกที่สามเนี่ยค่อนข้างมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการทำงานที่บ้านเยอะขึ้น
ค่ะ
ในระลอกที่หนึ่งเนี่ยมีพูดถึงแต่ไม่ชัดเจนระลอกที่สองเนื่องจากว่าการกระจายมันไม่เหมือนระลอกนี้นะครับเนาะระลอกที่สามเนี่ยผมคิดว่ามีคนพูดและก็มีบางกระทรวงนะครับเนาะมีหนังสือมาแล้วบอกว่าให้แบ่งสัดส่วนของการทำการทำงานที่บ้านเลยสำหรับคนที่รับราชการเนาะ
อืม อืม ค่ะ
สำหรับบริษัทเอกชนท่านต้องคิดนะครับว่าการที่ท่านยังทำงานเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงให้บริษัทท่านเสียหายมากกว่าเดิมก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าถ้ามีคนติดคนหนึ่งในบริษัทและบริษัทท่านแออัดไม่ได้ลดการ
อืม
อ่า
ไม่ได้มี work from home ค่ะ
อ่า ถูกต้องครับไม่ได้มีการทำงานจากที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เกิดการติดทั้งบริษัทอันเนี้ยจากเดิมที่ท่านคิดว่าเอ้ย ฉันมีคนสิบคนฉันจะลดคนทำงานเหลือห้าคนเนี่ยมันลำบาก
อืม
กลายเป็นว่าเป็นศูนย์เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าติดทั้งบริษัทเนี่ยบริษัทท่านก็จะไม่มีคนทำงานเลยถูกไหมครับแล้วก็จะเกิดความเสียหายกับบริษัทของท่านค่อนข้างเยอะ
อ๋อ อืม อืม
ฉะนั้นรอบนี้โดยส่วนตัวของผมเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วตัวเลขที่มีคนบอกว่าอาจจะแตะที่หมื่นเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้เกินเลย เพราะว่าถ้าเรากลับไปดูสถิติในโควิดระลอกแรกเนี่ยก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายคนเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขทั่วประเทศประมาณร้อยกว่า
ค่ะ
แล้วหลังจากที่มีการเคลื่อนย้ายแล้วกลับมาเนี่ยขณะมีการล็อกดาวน์ก็ขึ้นไปเกือบพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ตอนนี้พันพันห้าเพราะฉะนั้นเดินทางกลับมาถ้าคูณสิบเข้าไปก็หมื่นได้
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ถ้าไม่มีการระวัง
อันนี้คือย้ำเลยนะคะ ตัวเลขนี้บางทีแบบว่าไม่อยากจะดูตัวเลขเลย
ครับ
การดูตัวเลขทำให้เราเครียดบ้างเหมือนกันนะคะคุณหมอ
ครับผม
นะคะ อีกหนึ่งมุมค่ะ พอเวลาเรามีอาการ ตอนนี้เนี่ยหลายๆโรงพยาบาล หลายๆ เอ่อ พอเรามีอาการว่า เอ๊ะ ตัวร้อนรุมๆบ้าง หรืออาจจะลิ้นไม่ได้รับรสบ้าง คือดูเหมือนจะเป็นโควิดหรือเปล่า หรือด้วยความกังวลใจหรือเปล่าตรงนี้ไม่รู้ คุณหมอมีคำแนะนำว่ายังไงคะ ว่าเราควรจะเดินเข้าไปโรงพยาบาลไหม หรือเราควรจะทำตัวยังไงคะ อาจจะมีอาการแบบเจ็บคอหน่อยๆแบบนี้
ครับ ก็กลับมาที่ประเมินตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าท่านเนี่ยมีอาการที่ตามสื่อนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นไข้ผื่นตาแดงหรือว่าไม่ได้กินนะครับเนาะหรือว่าท่านไปในประวัติที่เสี่ยงแล้วมีอาการไข้ไอน้ำมูกเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ผมก็แนะนำว่าท่านควรจะมาตรวจทีนี้การมาตรวจเนี่ยมันก็ถ้าท่านในจังหวัดบางจังหวัดเขาจะมีเบอร์ให้ประสานก่อนอ่าท่านก็ควรจะโทรแจ้งเขาก่อนเพื่อการเตรียมความพร้อมของหน่วยตรวจจะได้เขาจะได้จัดเวลาให้ท่านมาตรวจสบายท่านด้วยก็คือท่านไม่ต้องไปนั่งรอนานมีการโทรปรึกษากันก่อนว่าเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ของเราเนี่ยต้องไปตรวจไหมถ้าเขาบอกเออดูตามเกณฑ์แล้วเนี่ยที่จะคุยกันไม่ต้องตรวจก็อันนี้เราก็ไม่ต้องเดินทางฟรีใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
แต่ถ้ามีเกณฑ์เข้าก็ไปตรวจซึ่งตรงเนี้ยก็จะช่วยทำให้เราทราบหนึ่งก็คือตัวเองเนาะครับเนาะว่าตัวเราเนี่ยติดเชื้อหรือเปล่าสองก็คือว่าถ้ายังไม่ติดเชื้อแต่เสี่ยงสูงอย่างน้อยๆเราก็ป้องกันตัวเองไว้แล้วก็อีกอันนึงในกรณีที่ติดเชื้อแล้วมีอาการปอดติดเชื้อเนี่ยก็อาจจะได้รับการรักษาเพิ่มเติมนะครับผมได้ครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ และตอนนี้ค่ะ เรื่องของโรงพยาบาลสนามถูกพูดถึงอย่างมาก
ครับ
ทั้งโรงพยาบาลสนาม แล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบคือการ เอ่อ ภาคเอกชนอย่างโรงแรม Hospital นะคะ
อ่า hospital ครับ
คือโรงแรมร่วมกับทางโรงพยาบาล
ครับถูกต้องครับจับมือกัน
มา เป็น จับมือกัน
ครับผม
ตรงนี้ค่ะ คำว่าโรงพยาบาลสนาม อยากให้คุณหมอทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนสักนิดนึงค่ะว่าความปลอดภัยหรือใครกลุ่มไหนยังไงค่ะ
ครับ
ย้ำข้อมูลตรงนี้ค่ะ
ได้ครับโรงพยาบาลสนามเนี่ย เราสามารถใช้สถานที่ได้หลายรูปแบบในการตั้งตอนหลังเนี่ยสาธารณสุขเราจะใช้คำว่าหน่วย
อืม
รักษาพยาบาลเฉพาะกิจ ซึ่งหน่วยรักษาพยาบาลเฉพาะกิจก็คือมันเฉพาะกิจจริงๆ เฉพาะ
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะเป็นโรงพยาบาลสนาม
อืม
hospitel หรือว่าลักษณะที่เอาตึกเก่าๆมา หรือว่าตึกที่ รับผู้ป่วยเนี่ยมาปรับปรุงรับเฉพาะผู้ป่วยโควิดก็ได้นะครับเนาะ ซึ่งกลุ่มพวกนี้เป็นเขาเรียกหน่วยรักษาพยาบาลเฉพาะกิจ ทีนี้รูปแบบเนี่ยโรงพยาบาลสนามเนี่ยที่เราเห็นภาพตามสื่อต่างๆที่ใช้โดมใช้สนามกีฬาเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลสนามเราเนี่ยสามารถใช้นอกจากสถานที่ที่เป็นโดมหรือสถานที่ที่เป็น ที่ใหญ่ๆโล่งกว้างไปกางเต็นท์เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถ นำตึกที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่หรือว่าตึกที่ยังไม่ได้ใช้หรือว่าเคยใช้แล้วมันเก่าแล้วไปปรับปรุงสถานที่นั้นทำเป็นโรงพยาบาลสนามก็ได้แล้วก็มีเงื่อนไขใหม่ก็คือการสามารถจะใช้โรงแรมได้ในการที่จะเป็นโรงพยาบาลสนามแต่ตรงนี้ขึ้นกับความเหมาะสมขึ้นกับทรัพยากรขึ้นกับความรีบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รีบเร่งเพราะว่าการที่จะใช้ สถานที่เปิดมาเป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในการทำฟังดูเหมือนเอาเตียงมาวางกางเต็นท์มันก็จบแต่ต้องอย่าลืมนะครับระบบสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำการอาบน้ำการจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเรื่องความสะอาดมันจะมีความยากลำบากนิดนึงและความเป็นส่วนตัวและที่สำคัญคือเรื่องความปลอดภัยทางการแพทย์หลังจากที่มานอนอยู่ในโรงพยาบาลสนามแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเน้นว่าไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามหรือ
ค่ะค่ะค่ะ
hospital เนี่ย ในเบื้องต้นของประเทศไทยเนี่ยเราจะเน้นให้ผู้ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยซึ่งทางการแพทย์เราก็จะมีระบบคัดกรอง
ค่ะ
ก่อนเพื่อให้สามารถเลือกผู้ป่วยกลุ่มนี้เข้าไปนอนในโรงพยาบาลสนามหรือว่าโรงพยาบาลที่ใช้โรงแรมมาเป็นก็คือ
อืมค่ะ
hospital หรือว่าโรงพยาบาลสนามในรูปแบบที่ใช้โรงแรมครับผม
อ๋อ นะคะ เอ่อ มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งค่ะ คือเวลาเราเห็นภาพโรงพยาบาลสนามส่วนใหญ่
ครับ
จะเป็นเตียงที่อยู่ติด ๆ ๆ กัน
ครับ
อันนี้คนที่เขาติดเชื้อแล้วจะไม่สามารถ มีอาการเพิ่มมากขึ้นอีกเหรอคะ ถ้าเขาไปอยู่รวมตัวกันค่ะคุณหมอคะ
ครับก็ต้องบอกก่อนครับว่าถ้าสมมุติเราติดเชื้อแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราติดเชื้อในในการระบาดครั้งนี้เป็นสายพันธุ์อังกฤษเพราะฉะนั้นเนี่ยติดเชื้อก็สายพันธุ์อังกฤษเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ติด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 กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนติดเชื้อแล้วเนี่ยที่บอกว่าติดเชื้อซ้ำเนี่ยบางทีมันเป็นสายพันธุ์ใหม่เช่นเกิดว่าในห้องนั้นมีคนสายพันธุ์แอฟริกา
อืม อ๋อ
แล้วปรากฏว่าเขาติดสายพันธุ์อังกฤษเขาอาจจะติดสายพันธุ์แอฟริกาใหม่ได้แต่ตรงนี้มันก็
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ยการติดหนึ่งสายพันธุ์เนี่ย ก็อาจจะอาจจะตรงนี้ก็ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าอาจจะติดสายพันธุ์อื่นเพิ่มขึ้นได้อีกไหมหรือว่ามีภูมิคุ้มกันเลยเหมือนกับการฉีดวัคซีนที่เราทำมาเนี่ย
อ้อ ค่ะ ค่ะ
พอเราฉีดไปปุ๊บจะกันบางสายพันธุ์ได้ดีบางสายพันธุ์จะกันได้ระดับหนึ่งบางสายพันธุ์กันได้น้อยบางสายพันธุ์กันได้มาก
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันขึ้นอยู่กับความหลากหลายและปัจจัยอื่นๆอีกเยอะ
อืม
แต่โดยทั่วไปแล้วการระบาดครั้งนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์อังกฤษที่จะบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะติด สมมุติเขาเข้ามาวันที่สาม
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าคนใหม่ที่เข้ามาอ่าเขาจะติดทำให้เขาแย่ลงไหมตรงนี้ไม่มีนะครับก็คือเป็นติดโรคเดียวกันนะครับเนาะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ก็ไม่ต้องกังวลว่าการที่จะไปนอนโรงพยาบาลสนามสมมุติว่านะคะ อันนี้เราให้คุณสมมุติว่าเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณป่วย
ครับ ครับ
แล้ววันหนึ่งคุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
ครับ
ไม่ต้องกังวลว่าการนอนติดๆกันในโรงพยาบาลสนาม การใช้ห้องน้ำร่วมกัน การอยู่ในพื้นที่กับคนหมู่มากที่เป็นโควิดทั้งหมด จะเป็นอันตรายกับโรคมากขึ้น คือแนวโน้มเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะเป็นมากไปกว่าเดิมใช่ไหมคะหรือ
ถ้ามากขึ้นก็คือจากตัวโรคเอง
จากตัว ตัวเราเองด้วยใช่ไหมคะ
อ่าจากตัวโรคที่เขาติดมาแล้วเขาอาจจะเป็นที่บอกว่าร้อยละสิบที่มีปอดติดเชื้อแล้วเขาก็แย่ลงอาจจะเป็นหนึ่งร้อยละหนึ่งที่บอกว่ามีรุนแรงแต่การที่เขาไปอยู่รวมกับคนที่ติดด้วยกันจะทำให้ตัวโรคเขาแย่ลงเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนรวมกันเนี่ยก็ถือว่าทำได้นะครับเนาะแต่อย่างไรก็ตามทางสาธารณสุขอ่าเราก็มีการจัดโซนนิ่งหมายว่า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ทำได้อยู่นะคะ อืม
ก็คนที่เข้ามาก่อนก็เข้าตรงนี้
ค่ะ
พอคนที่เข้าตามมาก็แบ่งโซนแบ่งโซนแบ่งโซนเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหลังๆก็จะไม่ได้นอนใกล้กับคนที่เข้ามาแรกๆอยู่แล้วนะครับเนาะ
อืม
ตรงนี้ก็จะมีระบบการจัดการอยู่แล้ว
อ๋อก็คือจะไล่เป็นเหมือนระดับไปอะนะคะว่าแต่ละแต่ละกลุ่มนี้เป็นยังไงแต่ละกลุ่มเป็นยังไง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
จะแยกแยกกันไป
ถูกต้องครับ
อันนี้ถามเพราะว่ายังไม่เคยไปอยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลสนามแต่ว่าก็ไม่ได้อยากไปอยู่นะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
จะต้องบอกว่า เอ่อ เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ย คนไทยจะเจอเรื่องนี้คุณหมอคะ คาดการณ์ไว้ว่าเราจะต้องอยู่กับโรคนี้อีกนานขนาดไหนคะ
ถ้าตอบตามหลักวิชาการ
ค่ะ
ถ้าตอบตามหลักวิชาการเนี่ยก็คือว่าสถานการณ์ในประเทศไทยของเราเนี่ยถ้าประเมินตามหลักวิชาการแล้วถือว่าอยู่ระดับห้าก็คือมีการระบาดรุนแรงมากนะครับเนาะซึ่งถ้าตามหลักการแล้วเราจะกลับไปสู่ระดับที่หนึ่งได้เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาการลดลงสู่แต่ละระดับจะใช้เวลาหนึ่งเดือนถ้าอยู่ในระดับที่ห้าแล้วนะครับแสดงว่าเราจะกลับไปสู่ระยะที่หนึ่งได้เนี่ยก็คือไม่ระบาดไม่อะไรเลยเนี่ยตัวเลขเป็นหลักหน่วยหรือว่าหลักศูนย์เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนแต่ถ้าท่านอยู่ในระดับสี่อย่างเงี้ยนะครับท่านจะลงไประดับสามโดยโดยโดยจากข้อมูลทางวิชาการที่เราเรียนรู้เนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นการลดแต่ละระดับลงไปเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับเนาะซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราทำได้ดีมันจะต้องใช้เวลาประมาณนี้แต่ถ้าเราทำได้ไม่ดีก็ไม่ลดนะครับผม
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ครับ
ตลอดปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตรงนี้เนี่ยก็อยาก
ดูแล้ว เพราะตรงนี้อยู่ตรงกลางเดือนกลางปีเลยนะคะค่ะ
เราอยากจะให้ทุกๆประชาชนทุกท่านเนี่ยเตรียมความพร้อมไว้อย่างที่หลายๆคนบอกถึงจะไม่มีโควิด สิบเก้า ก็อาจจะมีเชื้ออะไรขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนทั่วๆไปเนี่ยเราก็ต้องเตรียมรับกับภาวะพวกนี้ไว้เตรียมความพร้อมสถานการณ์ต่างๆรวมถึงแม้จะมีวัคซีนบางคนจะฝากความหวังกับวัคซีนค่อนข้างเยอะต้องตอบอย่างนี้ครับว่าวัคซีนเนี่ยช่วยแต่ยังไม่เห็นผลตอนนี้แล้ววัคซีนที่มาก็จะค่อยๆทยอยมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าประสิทธิภาพของวัคซีนจะเห็นผลเต็มชัดเต็มที่นะครับอาจจะใช้เวลาถึงหนึ่งปีนับจากนี้หนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งนับจากนี้แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเช่นมีการเปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์วัคซีนที่ฉีด
ค่ะ ค่ะ
อาจจะครอบคลุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเว้นระยะห่างล้างมือใส่หน้ากากที่เราปฏิบัติกันอยู่เนี่ยถือว่าเป็นวัคซีนที่ดีมากนะครับเนาะเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวไว้นะครับเนาะตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเราผ่านระลอกหนึ่งระลอกสองมาแล้วเราประมาทนิดนึง
ค่ะ
เราคิดว่ามันปกติแล้วพอเจอระลอกสามเราก็จะเห็นว่าเรากลับไปใช้ชีวิตเหมือนใกล้เคียงปกติเลย
แล้วมันรวดเร็วมากนะคะตลอดแค่
ถูกต้องครับ
สิบ สิบห้า วัน หนึ่งถึงสิบห้า สิบหก เมษายน
ครับ
ยอดเราเป็นหมื่นเลยในประเทศ
ครับ
ตรงนี้คือถือว่ารวดเร็วแบบ แบบที่คาดการณ์ไหมคะ แบบที่เคยคาดการณ์ไว้ไหมคะ
เราก็ต้องกลับมาดูว่าสิ่งที่เราเรียนรู้จริงๆแล้วลอกหนึ่งก็ถือว่ามีการติดเนี่ยก็ใกล้เคียงกัน
อ๋อ
ถึงแม้จะบอกว่าการติดเชื้อไวรัสนี้จะติดได้เร็วกว่า
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ด
ค่ะ
เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าการปฏิบัติตัว
อืม
เราต้องยอมรับว่าระลอกแรกพอเราทราบปุ๊บเนี่ยทุกคนกลัวเพราะไม่รู้เกี่ยวกับโรค
ค่ะ มันคืออะไร
ทุกคนไม่ ทุกคนจะหยุดนิ่งเลย
ยังไง เป็นเรื่องใหม่มากค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขควบคุมได้เร็วมากเลยนะครับแต่เทียบกับระลอกนี้พอทุกคนบอกมีการติดมีการติดกันทุกคนก็รู้สึกเฉยๆนะครับเนาะเราเห็นภาพนะครับบางจังหวัดการที่เดินทางสงกรานต์ก็ยังดูคล้ายๆเดิมแต่อาจจะลดไปบ้างในบางจังหวัดแต่บางจังหวัดเนี่ยก็ยังเที่ยวกันเหมือนเดิม
ค่ะ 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 อืม
อ่าบางสถานที่นี่ก็
ไม่มีการล็อกดาวน์แบบนี้
อ่า
มันจะช่วยได้ไหมคุณหมอค่ะ
แต่จริงแต่จริงๆการล็อกดาวน์เนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะใช้ในระลอกแรกเพราะว่าเรารู้จักมันน้อยนะครับนะมันคือการควบคุมโรคที่ที่ได้ประสิทธิภาพแต่มันก็อาจจะทำให้มีบางบางท่านเนี่ยลำบากในการใช้ชีวิตแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันผมคิดว่าการหยุดเคลื่อนย้าย
อื ม ค่ะอ๋อ ค่ะ
ก็คืออยู่อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยผมคิดว่าคำนี้กลับมาใช้ได้
อ
ในระลอกืที่สองเนี่ยที่หลังจากผ่อนปลนเราก็ไม่ได้พูดคำนี้เยอะแต่ณสถานการณ์ตอนนี้ผมคิดว่าเราหยุดหยุดเชื้ออยู่บ้านเนี่ยช่วยได้ครับช่วยชาติได้จริงๆแต่เพียงแต่ว่าถ้าท่านมีความจำเป็นท่านก็ไปทำธุระกินข้าวอะไรได้แต่ท่านต้องระวังตัวเว้นระยะห่างยกเว้นสถานที่แออัดที่ไม่จำเป็นนะครับตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันต้องกลับมาในรูปแบบที่เข้มข้นขึ้นแต่คำว่าล็อกดาวน์เนี่ยอาจจะเป็นคำที่บางคนไม่ชอบนะครับเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับโอ้ปิดทุกอย่างแต่จริงๆเนี่ยจริงๆก็ยังมีการเคลื่อนย้ายได้อยู่แต่เคลื่อนย้ายด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะแต่ถ้าท่านไม่แน่ใจท่านก็หยุดไม่เคลื่อนย้ายแค่นั้นเองครับอันนี้คือหลักการของการที่เราจะควบคุมโรคณสถานการณ์ตอนนี้เพราะว่ามาตรการทางการแพทย์กับสาธารณสุขอย่างที่ทุกท่านเห็นของเราเนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้นะครับเก่งนะครับนะใครจะบอกว่าทางการแพทย์ของเราเนี่ยเก่งแต่สุดท้ายมาตรการที่ใช้ควบคุมโควิดเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยสามมาตรการคือมาตรการทางการแพทย์สาธารณสุขและมาตรการทางสังคม
ม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่มีมาตรการทางสังคมเนี่ยมาตรการทางการแพทย์หรือสาธารณสุขเก่งอย่างไรเนี่ยครับนะ
อืม
ก็อาจจะมีปัญหาเช่นในบางประเทศเนี่ยมาตรการทางการแพทย์เก่งมากแต่มาตรการทางสาธารณสุขคือควบคุมโรค
ค่ะ
อาจจะไม่เก่ง อันนี้ก็พลาดถึงจะมีมาตรการทางสังคมล็อกดงล็อกดาวน์ก็ไม่ก็มีปัญหา
อืม ค่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรได้
แต่ของเราเนี่ยจริงๆทั้งสอง
อืม
สองด้านเนี่ยการแพทย์กับการสาธารณสุขคือการควบคุมโรคเราเก่ง
ค่ะ
แต่สังคมเนี่ยรอบแรกเราก็เก่งแต่รอบนี้เราอ่อนไปนิดนึงก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่า
อ๋อ
หลายๆอย่างนอกจากความร่วมมือของประชาชนแล้วเนี่ยสถานการณ์ส่วนกลางก็จะอาจจะมีคำสั่งพิเศษเพิ่มขึ้นมาเพื่อช่วยทำให้มาตรการทางสังคมดีขึ้นครับผม
ค่ะ โอ้ ทุกมาตรการต้องเป็นไปโดย balance จริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องปรับไปตามวันแต่ละวันสถานการณ์แต่ละวันด้วย
ถูกครับ ถูกต้องครับ
นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่จะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม ถ้าคุณป้องกันนะคะ คุณหมอ เท่าที่ฟังจากคุณหมอนะคะ คุยกันไปถึงเรื่องไหนก็ตามเนี่ยนะคะ จะวนกลับมาที่ตัวแต่ละคนเองด้วยสำคัญมาก มาตรการที่เราควบคุมตัวเองเนี่ยแหละ สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ก็จริง แต่ถ้าไม่จำเป็นงดการเดินทาง
ครับ
นะคะ แล้วก็เรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์การดูแลตัวเองแบบนี้ด้วยหลักพื้นฐานที่ง่ายแบบนี้
ครับ
มันจะป้องกันไปสู่เรื่องที่ยากกว่า นั่นคือการป่วยเป็นโควิด สิบเก้า
ครับ
นะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ชวนพี่น้องมองบ้านเมืองค่ะ ช่วงเวลาท้ายสุดขออีกหนึ่งคำถามแล้วกันค่ะคุณหมอคะ ตอนนี้โควิด สิบเก้า เป็นแล้วไม่เสียชีวิต คุณหมอคิดเห็นยังไงกับประโยคนี้คะ
อ่าไม่เสียชีวิตต้องบอกว่าไม่เสียชีวิต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ เก้าสิบเก้า
อืม
แต่มีเสียชีวิตร้อยละหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ตัวเลข หนึ่งถึงสอง นะครับ ร้อยละหนึ่งถึงสอง
ค่ะ
แปลว่าคนเป็นร้อยคนอาจจะเสียชีวิต หนึ่งถึงสอง คน นี่คือตัวเลขจากทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
ในสถานการณ์ที่มีการระบาดรุนแรง แต่ถ้าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ตัวเลขเราอยู่ที่ประมาณร้อยละจุดศูนย์ห้าถึงจุดศูนย์สี่ ถามว่าทำไม เพราะว่าตอนนี้เราสถานการณ์มันไม่ได้รุนแรงมาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามสถานการณ์เรารุนแรงแบบต่างประเทศเนี่ยตัวเลขนี้เป็นตัวเลขมาตรฐาน แม้กระทั่งในประเทศที่พัฒนาแล้วเจริญกว่าเราเนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขอัตราการตายในกรณีระบาดมากก็หนึ่งถึงร้อยละหนึ่งถึงสอง แต่ผมไม่อยากให้เรากลัวจนเกินไปนะครับเนาะคือเราตระหนักแต่ไม่ตระหนก
อา ค่ะ
อันนี้เป็นคำพูดที่พูดประจำเนาะ
อืม
แล้วเราก็ต้องรู้จักปรับตัว อันนี้เน้นนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราเครียดกับโควิดดูแต่มือถือทุกวันมันเพิ่มขึ้นฉันไม่ไปไหนเลย
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็ต้องสร้างสมดุลในตัวเองกับปรับตัว ปรับตัวให้ตัวเราเนี่ยนะครับเนาะ อยู่กับมันได้ อยู่กับมันได้โดยปลอดภัย ต้องใช้คำนี้อยู่กับมันได้โดยปลอดภัย เพราะฉะนั้นทุกวิชาชีพ ต้องมีการปรับตัวทางการแพทย์เราก็มีการปรับตัว
ค่ะ
ผมคิดว่าวิชาชีพอื่นๆ ก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันนะครับเนาะ อาจจะเป็นการยากลำบากในช่วงแรกๆ หรือสำหรับคนที่มีอายุเยอะนะครับเนาะ แต่ผมเชื่อว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันเราต้องปรับตัว
ค่ะ
แล้วเราผ่านระลอกหนึ่งระลอกสองมาด้วยดีกันทั้งประเทศไทยเนาะ ผมเชื่อว่าประเทศไทยเรา จะผ่านระลอกสามนี้ไปได้ แล้วก็ผมเชื่อมั่นใน ประเทศไทยที่มีประชาชนทุกคนร่วมมือกัน แล้วก็เราผ่านเรื่องร้ายๆมาได้นะครับนั้นในประเทศไทยผมคิดว่าอันเนี้ยเราก็จะผ่านมันไปได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของมาประชาชนทุกคนนะครับผมได้ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับมาครับ
นายแพทย์รัฐภูมิชามพูนทนะคะ
ได้ครับ
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้มีให้คุณผู้ชมตระหนกนะคะ แต่มีให้ตระหนักเหมือนเดิมค่ะ คือเราจะอยู่กับโควิด สิบเก้า ได้โดยการปรับตัวนะคะ เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ และถ้าไม่จำเป็นงดการเดินทางค่ะ ให้คุณทุกคนปลอดภัยนะคะ วันนี้กับชวนพี่น้องมองบ้านเมืองค่ะ ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้ สวัสดีค่ะ